สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง อ่า สิย่างผ่านจากพระอุโบสถของวัดเพียราม ตำบลเพียราม อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะครับ เข้าไปด้านหลัง ด้านหลังนี่ครับปรากฏว่าสิอยู่ทิศทางตะวันออกของพระอุโบสถนะครับ สิเป็น อ่า ลักษณะแบบเป็นป่าไม้ ป่าไม้ที่ปกคลุมอยู่ใน อยู่ในที่วัดนะครับ ซึ่งก็เป็นป่าไม้ แล้วก็สิมีเจดีย์นะครับต่างๆ เจดีย์ที่พี่น้องได้เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลบรรจุอัฐินะครับ อยู่ทางใน ทาง ทางหลังนี่นะครับ เป็นป่า ก็ถือว่าหลายคนหลายท่านก็อาจสิยังบ่เคย เคยเข้ามาล่ะนะครับ ผมเบิ่งลักษณะแล้วแม้กระทั่งพี่น้อง อ่า อยู่ในหมู่บ้านเพียรามเองหรือว่าอยู่ในตำบลเพียรามเองก็สิบ่ค่อยมีคนเข้ามาในจุดนี้ เพราะว่าจุดนี้มีป่าไม้ปกคลุมนะครับ เป็น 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 เป็นป่านะครับ แต่ว่าเจดีย์หรือว่าธาตุนี่ที่บรรจุอัฐินี่สิเต็มไปอยู่ในป่าไปทั้งหมดนะครับ หลายนะครับ หลายพอสมควร ก็กระจัดกระจายกันอยู่นะครับ ในบริเวณในป่านี่ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นเนื้อที่ก็ประมาณจัก สองสามไร่ประมาณนั้นก็ที่กว้างพอสมควร แล้วก็เดี๋ยวเบิ่งข้างบนนี่สิเป็นป่าไม้ปกคลุมนะ เทิงป่าไม้สิเป็นป่าไม้ที่ปลูก อ่า ใหม่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งนะครับ สิบ่มีป่าไม้เป็นต้นไม้โบราณ ส่วนมากสิเป็นกำลังปลูกป่าปลูกหยังกัน ก็คือเบิ่งแล้วก็ร่มรื่นดีนะครับ แต่การจัดระเบียบ อ่า ธาตุการจัดระเบียบยัง ยัง ยังบ่ทัน บ่ได้จัดนะครับ กระจัดกระจายกันค่อนข้างที่ อ่า อยู่คนละทิศละทางหลายพอสมควร เบิ่งแล้วก็ค่อนข้างสิอุดมสมบูรณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง นกอยู่ข้างบน เรื่อง อ่า สัตว์ที่อาศัยอยู่ อยู่ อยู่นำต้นไม้หลาย บ่ว่าสิเป็นอีกานี่หลายแรงนะครับ อีกาหลายหลาย เสียงร้องก็สิเบิ่งแล้วก็ลักษณะสินอน นอนอยู่เทิงต้นไม้นี่ล่ะ อยู่เทิงข้างบนนี่ล่ะนะครับ ข้างล่างก็เป็นต้นไม้ปกคลุมร่มรื่นพอสมควร สถานที่ในบริเวณวัดแห่งนี้ก็ตามที่บอกไปนะครับว่าเบิ่งแล้วก็สิบ่ค่อยมีคนเข้ามาปานใด การให้อาหารนกกาต่างๆก็สิอยู่ อยู่ในนำต้นไม้นี่ล่ะ อยู่นำธาตุอิหยังเนี่ย ให้อาหารก็บ่ว่าสิเป็นกา บ่ว่าสิเป็นนกเขา บ่ว่าสิเป็นนกอื่นอื่นนะครับ นะครับ ได้มาพักอาศัยอยู่กับต้นไม้ อยู่ทิศทางตะวันออกพระอุโบสถวัดเพียราม พี่ๆน้องๆหลายคนถ้าหากมีโอกาสผ่านไปทางนั้นนะครับก็เข้าไปแวะเบิ่งได้นะครับรู้สึกว่าสิ อ่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยนกไปด้วย หลายสิ่งหลายอย่างน่ะ ป่าไม้ถึงว่าสิยัง บ่เป็นระเบียบแต่ก็นกหนู นะครับได้อาศัยกับป่าก็คือป่าล่ะนะครับก็สิบ่ค่อยเป็นระเบียบปานใด ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ได้อนุรักษ์ป่าอ่าปลูกป่าไว้ เวลามีการปฏิบัติธรรมเวลามีการ เอ่อ เข้าปริวาสกรรมหยังต่างๆนี่ก็เข้าไปสามารถไปอยู่ในหั้นได้แต่ยุงหลายหลายพี่น้องครูบาอาจารย์ <laughs> ยุงยุงหลายแรงผม เดินเข้าไปนี่ค่อนข้างสิยุงกัด ครับยุงก็ตัวใหญ่นะครับนี่ทาสจั่งซี้นะครับปรากฏว่า ก็เรียงรายไปตามลำลำแนวแนวเขตวัด แต่ก็ระเบียบก็ยังบ่ทันมีปานใดเพราะว่ามันอยู่ ค่อนข้างสิอยู่ในป่านะครับก็ยังบ่ทันเป็นระเบียบ เรียบร้อยยังบ่ทันสวยงาม นี่จั่งซี้นะครับอาจจะเป็นระเบียบอันนี้ก็ออกมาโซน อ่าทางด้านเหนือๆแหน่จักหน่อยนะครับเป็นออกเฉียงเหนือของพระอุโบสถ อยู่อยู่ช่วงนี้นะครับ เป็นเป็นป่าไม้นกหนูปูปีกได้อยู่นะครับ นี่ก็คือพระอุโบสถนะครับตอนนี้ผมย่าง <coughs> ทะลุ มาทางด้านทิศเหนือ ของพระอุโบสถนะครับพระอุโบสถเพิ่นก็ หลังใหญ่ ครับหลังงามพอสมควร นะครับยกสูงตั้งตระหง่าน อยู่ใน ถ้าหากพี่น้อง ผ่านไปทางเส้น เมืองลิงไปตำบลเพียรามนะครับเข้าไปทางท่าสว่างทางนี้ก็สิเห็นตั้งตระหง่านครับอ้าวคลิปนี้ก็ประมาณนี้กราบขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ